สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีรับสู่ช่องทีข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ ล่าสุดสิครับใหม่ชลวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ <coughs> น่าสนใจสิครับนะ นะครับ มีผู้สอบถามในคดีนะครับ ลุงเข้ามาเยอะนะครับใหม่ชลวันก็เลย โพสต์นะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ก็ เครดิตใหม่ชลวันนะครับสิครับนะไปอ่านได้ในโพสต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องใหม่ชลวันด้วย วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ สดับรับชมกันนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับล่าสุด เอฟ ซี ครับนะ มีผู้สอบถามในคดีลุงพล แฮชแท็กความคิด ความเห็นแย้งของผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นไม่มีผลใดต่อคดีเลยหรือ คำตอบ คือ แฮชแท็กมีทั้ง มีทั้งที่มีผลและมีทั้งที่ไม่มีผล เพราะความเห็นแย้งแฮชแท็กเป็นแต่เพียงความเห็นของผู้พิพากษาเท่านั้น ความเห็นแย้ง ทำขึ้นเพื่อนำเสนอไปยังองค์คณะผู้พิพากษา ที่เป็นเจ้าของคดีและองค์คณะที่ร่วมนั่งในการพิจารณาคดีว่า มีความเห็นแย้งในผลของการตัดสินคดีของผู้พิพากษา เพื่อองค์คณะผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีนั้น นำไปประกอบการ ทำคำพิพากษา แฮชแท็กแต่กฎหมายไม่ได้บังคับ องค์คณะผู้พิพากษาว่า <coughs> แฮชแท็ก จะต้องถือตามหรือจะต้องเห็นด้วยกับความเห็นแย้งดังกล่าว ในทางปฏิบัติหากคู่ความในคดีประสงค์จะใช้ประโยชน์จากความเห็นแย้ง ดังกล่าวของผู้พิพากษา ที่ทำความเห็นแย้ง แฮชแท็กก็ต้องนำความเห็นแย้งนั้น ไปต่อยอดหรือประยุกต์เพื่อต่อยอด นะครับ แต่ส่วนมาก มักจะไม่ได้นำไปต่อยอดในลักษณะของการนำไปประยุกต์ต่อยอด แต่จะใช้วิธีการคัดลอกความเห็นแย้ง โอ้ย ลม ลมพายุ แต่ส่วนมาก มักจะไม่นำไปต่อยอดในลักษณะของการนำไปประยุกต์ต่อยอดแต่จะใช้วิธีการคัดลอกความเห็นแย้งลงไปในอุทธรณ์ หรือฎีกาเลยซึ่งแบบนี้ไม่มีประโยชน์ เพราะคำพิพากษาใดที่มีความเห็นแย้งของผู้พิพากษานั้น ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาก็จะพิจารณาความเห็นแย้งดังกล่าวอยู่แล้ว โดยไม่จำต้องอ้างหรือ ระบุหรือคัดลอกเนื้อหาของความเห็นแย้งลงไปในคำฟ้อง อุทธรณ์หรือคำฟ้องฎีกาเลย การคัดลอกความเห็นแย้งลงไปในคำฟ้องอุทธรณ์หรือคำฟ้องฎีกา โดยไม่นำไปประยุกต์แฮชแท็กจึงไม่มีประโยชน์และฟุ่มเฟือยเปล่าๆ เพราะความเห็นแย้งถูกทำขึ้นโดยมีเจตนาเสนอไปยังองค์คณะผู้พิพากษาเป็นหลัก ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อให้คู่ความโดยตรง เพียงแต่คู่ความที่จะได้ประโยชน์จากความเห็นแย้งนั้น สามารถนำความเห็นแย้งนั้นไปใช้ประโยชน์ได้เท่านั้น แต่จะต้องนำไปใช้ประโยชน์ในลักษณะของการนำไปประยุกต์ต่อยอดไม่ใช่นำไปคัดลอกใส่อุทธรณ์หรือฎีกาเพียงอย่างเดียว ในคดีอาญา ผู้พิพากษาที่มีอำนาจความเห็นแย้งได้แก่หนึ่ง ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีตามมาตราหนึ่งแปดสามของปวิอาญา สอง ผู้พิพากษาที่ตรวจสำนวนคดีตามมหนึ่งหนึ่ง วรรคหนึ่งของพระราชธรรมนูญศาล ในคดีลุงพล ผู้พิพากษาที่ทำความเห็นแย้งเป็นผู้พิพากษาที่ตรวจสำนวนคดี คือ อธิบดีผู้พิพากษาภาค และผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ซึ่งเป็นการใช้อำนาจความเห็นแย้งโดยอาศัยมาตรา สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ของพระธรรมนูญศาลยุติธรรม คุยลม มาต่อครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่จุด แม้จำเลยจะอ้างความเห็นแย้งของผู้พิพากษาเข้ามาในฎีกาด้วยก็ตาม แต่ศาลฎีกาก็จะไม่เห็นพ้องด้วยกับความเห็นแย้งดังกล่าว เพราะความเห็นแย้งเป็นแต่เพียงความเห็นของผู้พิพากษาเท่านั้นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แม้จำเลยจะอ้างความเห็นแย้งของผู้พิพากษาเข้ามาด้วย แต่ความเห็นแย้งดังกล่าว ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ดังนั้นศาลฎีกาจึงไม่จำต้องถือตามความเห็นแย้งดังกล่าว ฉะนั้นคำพิพากษาใด แม้จะมีความเห็นแย้งของผู้พิพากษาแล้ว เป็นประโยชน์กับคู่ความฝ่ายใดก็ตาม แต่การนำไปใช้ประโยชน์ก็ต้องนำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปขยายความ หรือนำไปเป็นฐานในการคัดค้นหาข้อมูลต่อไป แฮชแท็ก ไม่ควรแต่เพียงคัดลอกไปใส่ไว้ในอุทธรณ์หรือฎีกาเท่านั้น นี่ครับข้อมูลจากไมค์ชาวันครับได้ลงให้เราได้เข้าใจกันนะครับนะไม่สมควรที่จะคัดลอกของชั้นต้นมาลงอุทธรณ์อุทธรณ์ไปลงฎีกา เพราะมันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเราเอาไปใช้ประยุกต์ในการเขียนฎีกานั้นสามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ทีครับนะก็ขอบคุณข้อมูลจากไมค์ชลวันนะครับ ได้ลงให้เราได้อ่าน ซึ่งมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเห็นมามากมายครับ ขอบคุณคุณใหม่คนเก่งนางฟ้าคนสวยที่มีความเป็นกลางเป็นธรรมและพยายามให้ความรู้ให้แง่คิด เหมือนครูคนหนึ่ง ถ้าสังคมมีคนอย่างคุณใหม่ที่โดนยั่วยุโดนว่าจ้างฝั่งโจทก์และสังคมโจมตีลุง แต่คุณใหม่ยังคงนิ่งเป็นธรรมเป็นกลาง คอยแนะนำแนวทางตลอด และคงมีข้อสรุปในใจแต่คงพูดไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ชั้นฎีกาขอให้ลุงได้รับ ความเป็นธรรม นะสิครับ และอีกคอมเมนต์นะครับนะซึ่ง ตกลงว่าทำท่าจะดีเอา คอร์ดเพลงขึ้นเหลวแพ้รูดรับอะไรเนี่ย ความลับก็ เอฟ ซี ครับนะนี่ก็เป็นมุมมองของใหม่ชาละวันครับผู้มีความรู้เราก็ไม่รู้ว่าใหม่เป็นใครแต่ใหม่ลงข้อมูลให้เรารู้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะไปเอาคำอุทธรณ์ไปคัดลอกไปฎีกา ซึ่งมันมันศาลหัวหน้าศาลท่านพิพากษาไปแล้ว นะแต่เราสามารถที่จะเอาประยุกต์ได้เราก็เข้าใจง่ายนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกข้อกฎหมายเป็นยังไงเพราะว่าผม ไม่ได้เป็นทนายความแล้วก็ ไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายนะสิ แต่ที่อันที่แต่ที่อ่านดูก็พอที่จะเข้าใจ แล้วก็จับใจความได้นะครับนะพี่ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ สู้ไปด้วยกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากใหม่ชาละวันนะครับที่เอามาลงให้กับพี่น้องประชาชนได้สดับรับชมกัน นะครับถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น เป็นความรู้ครับเป็นความรู้นะเราเป็นประชาชนเราก็สามารถเสพได้เสพข่าวได้ นะครับส่วนเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลเอง โอเคครับสวัสดีครับ